HORO BRIEF สรุปดวง 10 นาทีกับอาจารย์มุก <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เขาเวียนบนหัว
<laughs> วันนี้เป็นคิวของลัคนาราศี เมษ
เมษ สวัสดีนะคะ ชาวเมษสำหรับเดือนกันยา
ค่ะ โชคดีที่ไม่เติมเพชรข้างหน้า เพชรกันยา
เพชรกันยา
<laughs>
ยังไงอะ
ไม่เข้าใจจริงๆค่ะ
ไม่เข้าใจจริงๆ
เพชรกันยา
พากัน
พา <laughs>
โอเค โอเค
เดี๋ยวไปดูเรื่องความรักนะคะ
ใช่ค่ะถ้าพา ความรักอ่ะเราค่อยเพชรกันยากันใหม่โอเคนะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันเรื่องของการงานเลยดีกว่าค่ะงานดาวเจ็ด ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่จะ เดินวิปริต
โอ้โห
ดีใจด้วยนะเดือนสุดท้ายแล้วที่คุณอาจจะเหนื่อยกันหน่อยนะคะกับการงานของชาวเมษ แต่มันเป็นเดือนสุดท้ายแล้วไงโอเคเพราะฉะนั้นคุณก็ ทิ้งทวนกันหน่อยตรงที่ว่าคุณอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาให้ชื่นอกชื่นใจเล็กหนึ่งแต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะดีนะ แต่สิ่งดีๆที่ทำให้คุณชื่นอกชื่นใจนิดนึงก็คือดาวเกตมันมาอยู่พันธุแล้วมันก็มาเล็งรักคุณคุณอาจจะได้แบบอะไร โชคอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องของแบบที่ดินอะไรพวกนี้เอาง่ายๆถ้าเกิดใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับที่ดินอสังหาหรือรถลาหรืออะไรอย่างเงี้ยชาวเมษเราก็อาจจะได้ประโยชน์ในช่วงนั้นในเดือนกันยาเดือนสุดท้ายแล้วนะคะของคุณที่คุณจะต้องทำทุกอย่างให้มันเสร็จสรรพจบสิ้นไปเพราะเดี๋ยวดาวเกตก็จะย้ายแล้ว คราวนี้เนี่ยการงานก็จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะของชาวเมษ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นมากมายสักเท่าไหร่นัก
เออ
แต่อย่างที่บอก มันมีข้อดีเรื่องนี้ค่ะก็คุณก็คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของแบบผู้หลักผู้ใหญ่ไปเจรจาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสามารถที่จะมีโอกาสได้อยู่
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันเป็นจตุสไดมาเจอกัน0 7ช่างเถอะนะ เอาง่ายๆคุณได้โอกาสกับสิ่งนั้นค่ะ
ค่ะ ก็ทิ้งทวนเนาะ
ทิ้งทวนกันหน่อย
เหมือนเพลงที่ทิ้งทวนกันหน่อยเตอเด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 
นักร้องเสียงเพี้ยนดิฉันคิดว่าเขาน่าจะชนะค่ะดิฉันรายการนักร้องเสียงเพี้ยนเราสามารถติดต่อ เข้ามาได้เลยนะคะ <laughs> คุณพลอยค่ะเขาอาจจะได้แชมเปี้ยน
จะได้เงินไหมคะ
มีสิทธิ์ค่ะเดี๋ยวพาไปเลยค่ะสมัครนะคะ
ค่ะงั้น
เรามาเรื่องของ
ขอดูเรื่องการเงินเลยค่ะ
การเงินเลยนะคะเพราะว่าชาวเมษการเงินจะเป็นยังไงนะคะถ้าเกิดการเมษชาวเมษการเงินอย่างดีพาเขาไปประกวดนักร้องเสียงเพี้ยนนะคะโอเคทีนี้ต่อมาเรื่องการเงินเนี่ยก็คือดาวศุกร์นะคะตอนนี้เนี่ยมันมีดาวราหูอะมากุมอยู่ก่อนในตำแหน่งของกระดุมพระนะคะของชาวเมษทีนี้เนี่ยราหูบางคนก็บอกว่า
ค่ะ
เป็นราหูล้วงทรัพย์หรืออะไรต่างๆนะคะซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะอยู่มาตั้งแต่กันยาปีที่แล้วละนั่นคือแปลว่ามันอาจจะมีสิทธิ์เรื่องของการจ่ายตังค์นู่นนี่นั่นอะไรไปแต่ยังไงก็ตามนะคะในตำแหน่งราหูที่อยู่ในตำแหน่งพฤษภเนี่ยมันถือว่าต้นๆน่ะอาจจะมีผลแต่ปลายๆมันอาจจะยังดีอยู่บ้างนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไอตัวตอนนี้พอมาดูในเรื่องของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ที่มันเล็งลัคนาราศีเมษอยู่นั้นเป็นเกษตร นะคะดาวการเงินเล็งเป็นเกษตรแสดงว่าเดือนกันยาของคุณ ได้เงินเข้าค่ะมีกระแสเงินเข้าแน่นอน จากที่ดาวศุกร์เนี่ยมันไปอยู่ในภพอริมาสักพักนะคะ ตอนนี้เนี่ยการเงินของคุณกันยาเนี่ยมันมาดีแล้วค่ะ อืม
สุดยอด
ใช่ค่ะ กันยาเอาไปเลยค่ะพาเขาเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนได้เงินเดือนกันยาแน่นอนค่ะ
ติดต่อมาด้วยนะคะ
ติดต่อได้โอเค
ความรักค่ะว่าจะเพชรกันยาหรือเปล่า
ความรัก <laughs> เพชรกันยาพากัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแน่นอนค่ะเพราะว่า
โอ้ จริงเหรอเนี่ย
จริงๆเพราะว่า คำว่าดาวศุกร์
นี่แกล้งเล่นนะเนี่ย
อะคือดาวของปัตตานีก็คือดาวคู่ของชาวเมษอยู่แล้วแล้วมันเล็งคุณพอดีมันไปเป็นเกษตรมีความมั่นคงในตำแหน่งปัตตานีที่เป็นคู่พอดีนั่นคือแปลว่าคู่ของคุณมั่นคงในเดือนกันยาคุณสามารถที่จะเพชรกันยา
โอ้โห โอ้โห เพชรกันยาโอ้
โอเค
ย
โอเค
นี่ไม่รู้นะเนี่ย
คุณสามารถที่จะเพชรเนี่ย เพราะฉะนั้นคนโสดเจอคู่นะคะ
อ๋อ
ส่วนคนที่ไม่โสดมีแฟนอยู่แล้วหรือแต่งงานไปแล้วก็จะค่อนข้างเป็นอะไรที่สดชื่นคู่ของคุณก็จะมาพลานอพลานอ
สะกิด
สะกิดสะกิดเงินเนี่ยตืดๆนะคะแต่ประเด็นคือตัวของคุณเองเนี่ยดาวประจำตัวคุณน่ะมันดันไปตกตำแหน่งอริ
ตึ๊ดตึ๊ด อืม อืม
คุณก็อาจจะต้อง ตอบสนองคุณหน่อยอะไรอย่างนี้โอ้อย่าขึ้นยากมากนักอะไรอย่างนี้เขาสะกิดคุณก็สนองเขาหน่อย
<laughs> อ่า เออ
โอเคเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
ถือว่าสดชื่นขึ้น
ถือว่าสดชื่นขึ้นสดชื่นขึ้นเพราะคู่เขามาดูแลเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่ว่าตัวของเราเองมันก็อาจจะแบบติดติดขัดขัดนิดนึงเพราะว่าดาวประจำตัวของเป็นดาวอังคารดาวอังคารมันไปอยู่ภพอริทั้งเดือนเลยกันยานะคะ
ค่ะ อืม อืม
ก็ต้องขอทิ้งท้ายกันนิดนึงในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะเอวเคล็ดเลยคราวนี้
ใช่คราวนี้เนี่ยสุขภาพเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของเพราะว่าดาวประจำตัวคุณมันไปตกอริใช่ไหม มันก็จะมีในเรื่องของแบบสุขภาพคุณจะไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่นะ
อืม
สุขภาพไม่สบายเนื้อสบายตัว ในเรื่องของแบบ ทำอันนู่นทำอันนี้ทำอันนั่นติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยในเรื่องของตัวคุณเองคุณจะรู้สึกว่าแบบทำไมอุปสรรคมันมากมายนักคุณก็อาจจะแบบรู้สึกไม่
ท้อแท้อย่างงี้ใช่ไหม
ท้อแท้บ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยเพราะคุณรู้สึกว่าอุปสรรคชีวิตคุณมันเยอะช่วงเดือนกันยานึกออกป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วว่าคุณจะผ่านมันไปได้
อืม
ไม่ต้องกังวล
จริงๆใช่จริงๆเมธอดทนอยู่แล้วแหละใช่ไหมคะอาจารย์มุก
เมษก็อดทนอยู่แล้วถึก
อืม ถูก
อึดด้วยเพราะฉะนั้นเวลาคนสะกิดคู่สะกิดคุณก็สนองหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า มันโยงตรงนี้ตลอดเลย
ใช่ มันจะตรงนี้แหละอยากให้ความเครียดอะมันทำให้คุณน่ะหยุดบั่นทอนความเอวเคล็ดได้นะคะบอกก่อน
อืม
ใช่ โอเคก็โดยประมาณนี้นะคะทีนี้คุณก็ต้องมีการเสริมดวงกันเล็กน้อยทำบุญอะไรกันดีเนื่องจากสุขภาพของคุณอาจจะมีใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่กังวลก็เป็นห่วงในของคุณในเรื่องของดาวอังคารที่อยู่อริแล้วก็ดาวพุธที่มันอยู่อริด้วย
ค่ะ
นะคะมันจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ หรือการติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆได้นะคะอุปสรรคในเรื่องพวกนี้เลยอยากให้คุณเนี่ย ทำบุญในเรื่องของค่าน้ำหรือทำบุญวันพุธอย่างเงี้ยหรือปล่อยปลา
ค่ะ ปล่อยสัตว์ชีวิตสัตว์อ่า
ก็ได้ปล่อยสัตว์ ปล่อยชีวิตสัตว์จะเป็นปลาก็ได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยปล่อยปลาปล่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ
บริจาคน้ำก็ได้ใช่ไหมคะโอเค
บริจาคน้ำก็ได้ให้อาหารปลาก็ได้ไปให้อาหารปลาอย่างเงี้ยค่ะก็ได้หรือให้อาหารสัตว์ ก็ได้ถ่ายโคกระบือก็ได้อะไรพวกเนี้ยค่ะก็อยากจะให้แบบเสริมดวงทำบุญอะไรประมาณในเรื่องพวกนี้คุณจะทานมังสวิรัติก็ได้ก็คืองดเนื้อสัตว์
ใช่ อ๋อ
ทุกๆแล้วแต่ว่าจะเป็นทุกๆวันอังคารก็ได้
อ่า ค่ะ
ทุกๆวันพุธก็ได้
ค่ะ
หรือทุกๆวันศุกร์ก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้ชาวเมษมีความสุขมากขึ้น
สรุปค่ะอาจารย์มุก
สรุปการงานของคุณเนี่ยเรียกง่ายๆยังมีอุปสรรคแหละ
ก็บอกกันตรง
บอกกันตรงๆว่ายังมีอุปสรรคแหละแต่ว่าข้อดีก็คือยังมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของแบบอสังหา เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังพอมีโชคในเรื่องนี้
ๆค่ะ ค่ะการเงินค่ะ
การเงินก็คือยังโอเคอยู่ มันดีมาก มันปังมากได้เงินก้อนโตนะคะ
ความรักก็
ความรักก็ถูกคู่สะกิดอยู่เรื่อยๆ
อืม
สดชื่นคนที่โสดก็อาจจะมีคนสะกิด
อ่าสรุปคำเดียวประโยคเดียวสั้นๆคือเพชรกันยา
อะไรอย่างนี้ เพชรกันยา
อ่า
ส่วนสุขภาพก็ระวังเรื่องของระบบทางเดินอาหารท้ององท้องอืดอึดอัดไม่สบายเนื้อสบายตัวอะไรแบบนี้ทำบุญเสริมดวงก็
ค่ะ ค่ะ อ่า
อย่างเงี้ยค่ะปล่อยปลาก็ได้ค่ะทานมังสวิรัติ
ปล่อยปลาบริจาคน้ำลดการเบียดเบียนสัตว์
ใช่ค่ะใช่นะคะก็จะทำให้ทุกอย่างคุณนะ smooth ขึ้น
ค่ะก็มีอะไรสอบถามอะไรหรือว่าอยากคอมเมนต์อะไรมาค่ะก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปแล้วก็ถ้าอยากผูกดวงอยากรู้ลัคนาตัวเองจริงๆก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวขึ้นมุมจอนี้ให้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
มันจะมีคอมเมนต์ค่ะอาจารย์มุก
ค่ะ
ของลัคนาราศีเมษคราวที่แล้วนะคะ
ค่ะ
จากคุณ My Turn My Turn เขียนว่าชอบความไม่เหมือนช่องอื่นน่ะ
My turn
เปิดช่องมานึกว่าช่องบตบก
556
556 ฟังเพลินๆเลยได้แง่มุมในการคิดค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆนะคะว่าแต่บ
บตบก
ตบก
อะไรอ่ะ บอกต่อบ้ากาม
เฮ้ยไม่ใช่หรอก
บตบก อ๋อ บอกตักบงกฎ
โอ้ยไปใหญ่แล้วคุณตักแกจะอะไร
บตบก
บิวตี้บอกเกอร์
ไม่ใช่ ถูกแล้วพาม <laughs> สวยขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ขอบคุณมากมากนะคะที่คอมเมนต์มาแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วเราก็ได้กำลังใจด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงก็จะให้แง่มุมในการคิดแล้วก็ให้ความสนุกสนานอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะไปเรื่อยๆตลอดนะคะ
ใช่ค่ะ อะไรที่ใช้ได้ก็เอาไปใช้นะคะอะไรที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ <laughs> ค่ะ
มีคน dislike นะบอกเลย
ก็สำหรับคนที่กดไลค์ให้เรานะคะก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแต่ส่วนคนที่กด dislike นะคะก็ขอให้ ไปแอดไลน์ผูกดวง
ใช่ค่ะหกดวง
จะได้รู้ลัคนาจริงๆจะได้มาดูให้มันตรงให้มันแม่นเป๊ะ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 
ใช่ค่ะเราต้องรู้ลัคนาเราก่อนนะคะว่าลัคนาราศีของเราเป็นอะไรเพราะ
นะ เพราะอันนี้อย่างที่ย้ำนะคะอาจารย์มุกย้ำตลอดว่ามันเป็นการดูดวงโดยภาพรวม
พระรวม อืมค่ะ
นะคะสุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกุ้งกังกัง ให้เราด้วยนะคะ
โอเคค่ะโชคดีมีชัยกันทุกๆคนค่ะ
<laughs> ค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ